นี่เข้ากับ
วัยรุ่นเที่ยวผับพบพัดนี้
พัดนี่เข้ากับผับมากเลยนะ
มันเป็นความชิคใหม่เราจะเป็นเทรนด์มีประโยชน์มาก เย็นไหมล่ะ ซื้อจากนิวยอร์ก
เอาเหรอ เท่าไหร่
50 ดอล
50 ดอลด้วย ที่นี่ขาย50
โนเขาทำอยู่นู่น
อ๋อทำที่นู่นเหรอ
เพราะว่ามันทำยากไงมันไม่ขายแพงแล้วมันจะแบบมีเขียนซ่อนไว้ในตัวเนี้ยว่า made in New York เราต้องไปแกะ
อ๋อต้องไปแกะ
detail เริ่มลง detail
เริ่มลง detail
ไม่ ก็เป็นหน้าตึกเดิน1 2 3 4 5 5เดินถูกตอนนี้ถูก
พยายามเก่งมือ เก่งมือไว้แบบ ให้มัน คิดซะว่านิ้วสี่เนี้ยมันโดนพันอยู่อะ ควงตรงๆให้มันไม่ถึงต้นไม้ก้าวครึ่งก่อนก็ได้ สักพักจะกลายเป็นก้าวเดียว อย่าให้ฟาดต้นไม้นะ
โอ๊ย
ควงเลยควงไปเลย
ตอนนี้กลายเป็นคนที่มือหยาบกร้านมากๆ ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ในการบำรุง
ต้องฝึกความด้านของมือนิดนึง เป็นดรัมเมเยอร์ต้องมือได้เป็นคอนเซ็ปต์
จะวิ่งอย่างเดียวถ้ารับไม่ได้ ทุกคนในกองก็ต้องระวังให้ดีนะคะใครที่ยังไม่ทำประกันชีวิตหรือทำสุขภาพแบบรีบไปทำเลยเฉพาะคนที่แบบ เสียงไฟอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยดูดีๆ พี่ปิงด้วยพี่ปิงต้องระวังตัวไว้นะ
นี่คือซีนที่ หลังจากที่เจนเศร้ากับทุกเรื่องครับซันก็แล้วก็กำลังจะลาออกจากดรัมเมเยอร์ ซันก็เลยตัดสินใจว่า จะชวนเจนมาแบบส่งท้ายการเป็นดำในโรงเรียนสองคน เป็นซีนที่ชอบมากตอนที่เขียนซีนนี้ครับ อยากถ่ายมากอยากถ่ายซีนนี้ซีนเดียวเลยแล้วอยากกลับแล้ว
แล้วหนึ่งควงไม้บ้างครับตอนนี้
ได้แล้วค่ะ มั่นใจว่าถึงพลาดหนูก็หลบได้ แต่คนอื่นต้องมี skill เหมือนกันนะ นี่ไม้ดำหนูอะ ขอยืมหน่อยค่ะ
ต้องถ่ายกว้างต้องถ่ายกว้าง
ไม่ได้หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ควงได้ไม่ใช่คนแล้วล่ะ
หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหว นี่เป็นไม้ดำของ Nadao bangkok
อันนี้เป็นไม้ดำเพราะว่าสีดำแต่ถ้าเป็นสีส้มก็จะเป็นไม้ส้ม
อ๋อ
และคทากรของโรงเรียน Nadao bangkok ในปีนี้ ได้แก่ เจน นิเฟอร์โลเปสมึงเป็นดำมะเนี่ย สั่งเลยสิสั่งเลยสิ
Forward march Forward march
<laughs>
Forward march
เอาใหม่ไหมล่ะ
ทุกครั้งที่ซ้อมหนูจะโยนและรับได้แต่ว่าทุกครั้งที่ถ่าย หนูจะรับไม่ได้ แต่ก็จะโป๊กหัว
รับจังหวะเหมือนที่รับกันแบบเว้นสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่ารีบโยนไปถ้าไม้ไม่ตรงมันจะไปข้างหน้าหายใจหนึ่งเฮือกก่อนแล้วค่อย
มันมีหนึ่งฮึกก่อนใช่ไหม
หนึ่งฮึกก่อน
เมื่อกี้ไปเร็วไปใช่ไหม
โอเค forward march
แต่แต่ถึงแต่ถึงแต่ถึงแต่แต่ถึงแต่ถึงแต่ถึงแต่แต่ถึงแต่ถึงแต่
ไหวปะเนี่ย
แต่ถึงแต่ถึงแต่แต่ถึงแต่ถึงแต่แต่ถึงแต่ถึง
ไหวปะเนี่ย
ถึงแต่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 ถึง
อ่ะพร้อมพร้อม
แต่ถึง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 แต่แต่ถึงแต่ถึง
เอาหยุดไหมอะ ปั๊บลบ
ผมก็ล้มไปเลย เพราะต้องพี่ยงก็มันแฟนจะเห็นหลอกๆอยู่แล้ว
ปั๊บลบ
โอ้ย
อย่ารู้ก่อนนะ
หาน้ำหนัก
เขายังไม่ฟาดอย่าเอียงไปก่อน
ปั๊บลบ
โอ้ย ไม่เป็นไรบ้าง
เหมือนมาก โดนจริง ตรงนี้เลย ไรเพื่อ เรียกว่าอะไร คุณภาพของหนัง ผมยอมขาขาดผมก็ยอมครับ
โดน ดังปักเลยพี่
ได้ยินแต่ว่าคิดว่าแบบเอ๊ะมันปลายๆอะไรหรือเปล่าเราว่าจริงๆหันหลังมามันคิดมันอยู่แล้วว่ามันจะเอาไม้อะเราว่าหันมา
แต่มันรู้ตัวไง
เดี๋ยวดูโอ้ยโอเค เหนือชั้นมา
เป็นครั้งอาจจะเคลื่อนกระเป๋าใส่แล้ว
คิด
ไม่ทัน
ถ้าเป็นกูกูเคลี้ยงก่อน
ชั่วมากดูชั่วมากมีกล้องถ่ายด้วย
หนึ่งเป็นเจนได้สมบูรณ์
เมื่อกี้บอกแล้วค่ะ
มีการวางแผนก่อนด้วย
มีชั้นวางแผน
มีชั้นเชิง
เขาปั้นจากเยอะนะ
ครับ
เพราะว่าเขาจะหนักไม่หนักอยู่ที่เราเลย
โอเคครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พี่เจ็บไม่พอ
ด่าไม่พอด้วย
เขายังเจ็บไม่พออีกค่ะพี่ เจ็บไม่พอเขาป้านขอโทษนะ
ไม่มีเพราะว่ามันเข้าเสียง
เขาปั้นใส่สนับ
เมื่อกี้โดนตรงไหนวะ
ไม่กี้
โอ้ my god
ดูแขนดิ
นิดเดียว
เหมือนกระจายให้นะว่าสับรอบไม่โดนที่เราเลย เดี๋ยวครั้งหน้าเรากระจายออกที่มันไม่โดนอะไรแล้วกัน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เล่นกันเกินบทไปเรื่อย
เอามาอีนี่ยืนอยู่อย่างเงี้ย ยืนถือไม้แล้วค่อยฟัง
น้องไปหลบใต้ตึกก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ออกมันห่อเฉย
ไหน
นิดเดียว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 
ไหวปะเนี่ย
ไหวพี่มันนิดเดียว
ขอโทษนะเมื่อกี้แรงกว่าทุกครั้งเลยอ่ะมันแรงขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะขอโทษนะ
วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องถ่ายถึงตี 2นะ ก็เริ่มต้นวันอย่างสวยงามด้วยกัน น้ำท่วม ปากซอยมันท่วมแบบรถเล็กก็เข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ซอยมันเล็กมากแล้ว เตี้ยด้วยอะไรเงี้ยน้ำท่วมถึงประมาณเนี้ยขาอะไรเงี้ยเป็นเช้าวันใหม่ที่ วันนี้ก็ต้องดีอย่างแน่นอน
เมื่อเช้ามาเป็นไงบ้าง
ค่ะอุ้ยเมื่อเช้าน้ำไม่ท่วมเอ้ยน้ำมาท่วมแต่ว่าหนูว่ามามาส่งแล้วว่าตอนมาก็ไม่ได้สูงขนาดนี้ก็เจมเกือบจมอ่ะคนอื่นแบบแค่เข่าแต่ว่าเจมจม
อย่าเวอร์ แค่เข่าไงไม่ถึงด้วย
มันควรต้องเห็นจริงๆว่ะมันเหมือนเรากำลังพยายามจะจับอะไรสักอย่างหนึ่งลองทีเป็นภาพสามมิติอ่ะแม่งเหมือนเราเห็นต้นไม้หรือเห็นอะไรอยู่ที่มันอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราแบบเราจับมันจริงๆมันเหมือนมันมีดอกจริงเหมือนมันใบจริง
คนอะไรวะจับใบไม้
เฮ้ยหายไปไหนมา
คือจะให้เล่นในความรู้สึกก็ไม่เคยรู้สึกมาก่อนหมายถึงว่าไอ้ยาเนี่ยมันเป็นยาหลอนประสาท แล้วมันก็ดึงสมองเราให้ทำงานช้าลง พอมันดึงสมองให้ทำงานช้าลงปุ๊บเวลาตาเราเห็นแสงเรา process เลยแต่ถ้าสมองเราช้าลงเราจะ process ช้าลง ตอนมองช่วงแรกๆพอมีโฟกัสพอมีโฟกัสที่สิ่งตรงหน้าแล้วก็เริ่มเอามือขึ้นมาลองเอามือขึ้นมาด้วยเนี่ย ตรงไปข้างหน้ามองตรงไปมองตรงไปมันไกลออกไปเรื่อยๆมันไกลออกไปเรื่อยๆ ครับโอเคครับผ่านเลย
ซีนแรกผ่านไปแล้วเนี่ย
เหลืออีกนิดนึงเราเหลือแบบผ่านเฉย ไม่ค่อยไหนแต่ว่า แบบปวดตาจริงๆแสบตาจริง มันดูแบบ
ขอเป็นเลน
ไปหมดเลย
เจน เฮ้ย
ไอ้พัด
เชี่ยจะมึงได้ไงวะ
แล้วมาใครวะ
กูเหรอ
เป็นยังไงบ้างตอนที่เห็นเหนิงครั้งแรกที่ถ่ายที่นิวยอร์ก
ใจ อ้วน นึกว่าดูบาสเกตบอล
ทำไมครับ
ผม
ขอดูดีนิดนึง
ประหลาดใจแบบผมดำอะไรอย่างนี้ตกใจแต่ว่าซ่อนความรู้สึกว่าอ้วนไว้ลึก
ๆไม่เห็นดูดีเลย
เรามีพัฒนาการอะไรมากขึ้นไหม
พัฒนาการในน้ำหนักดี อันนี้ผมย้ำ
ต้องคุยกับเจมส์สองซีนก็ยาวเหมือนกันแล้วก็มาคุยกับพีทียาวไม่คุยเลยมาคุยกับเจมส์แล้วก็พี่พีแล้วก็เจมส์
ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมารันไปด้วยกันนั่งอ่านไปด้วยกัน
7 หน้าเอง
ต่อไปถ่ายซีนเอเลี่ยนค่ะ คือซีนเอเลี่ยนก็คือหนูอะนั่งรถไปกับซันใช่ป่ะแล้วพอขับไปก็เจอเอเลี่ยนแล้วหนูก็กลายร่างเป็นซูเปอร์ไซยา
ใช่พี่เป็นคนเขียนเองแหละ
สุด peak มันเป็นซีนที่ peak มากของเรื่อง
เดี๋ยวต้องมี CG เอเลี่ยน
ใช่ทำไมเสียงเอเลี่ยนร้องดังขนาดเนี้ย
ช็อตนี้เป็นช็อตถ่ายรถ และรถวิ่งมาไม่ควรมีเสียงพวกกบพวกเขียดร้องตาม เราก็ต้องคุมเสียงพวกนี้ เพื่อช่วย sound
เขียนยังไงฮะวิธีการ
พามันลอยน้ำ อย่าให้มันขึ้นมาบนใบบัว มันพร้อมจะ ร้องเสมอ
จริงๆมีวิธีหนึ่งนะถ้าจะฆ่ากบ คือเราก็ โยนไฟฟ้าลงไป แล้วก็ช็อตเลยโยนสายไฟลงไป อันนี้เรา late กระจุยกระจายมากครับ3 ชั่วโมงได้ นี่เป็นการ late ที่ late ที่สุดในชีวิตการทำงานของเราแต่โชคดีครับโชคดีก็ยังดีที่เหนิงกับเจมมันแบบ จำบทมาดีเล่นได้อะไรเงี้ยซีนเมื่อกี้ก็เลยผ่านเร็วหน่อย ง่วงนอนมากตอนนี้ อยากจะ กินกบเข้าไป มาแน่ละ
แม่งแดงเถือกเลยอ่ะ
เฮ้ย
ฝนตกไปด้วยคุยไปด้วย
เปียกหน้าเละ
แต่ซีนเมื่อกี้ที่เจกับไปแห้งกันนะ
พยากรณ์อากาศบอกว่า แค่มีเมฆหมอกคลึ้มฝนไม่ตกครับ
อย่างที่เห็นแล้วฮะ
เป็นไงบ้างครับพี่เสือ
ไม่พอเมื่อกี้เรารู้สึกว่าพื้นมันแห้งมันไม่มี reflect
มันไม่ใช่ฝนแบบที่ ตกแบบเดียวอ่ะ
ยืนแบบล้อม
เดี๋ยวกดดัน ไม่เป็นไรให้พี่ตัดสินใจ
ยังไงไลน์มา
เฮ้ยมันซาแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันซาแล้วเนี่ยรถขยะออกมาทำงาน
ถ้าซาแล้วก็ต้องรอจนมันเบากว่านี้ถึงจะหายได้ไม่งั้นเสียงก็ไม่ได้อยู่
ใช่ ต้องรอมันหยุดแหละ เลิกกองนะครับเลิกกองเลิกกอง
ไปงั้นอ่ะ
หนูรู้สึกชีวิตหนูอยู่บนความเสี่ยง ตอนนี้โทรลงมาแล้ว
นี่อะไรนะ
โทร ต้องเอาค้อนไปคืน
ไม่มีใครรู้สึกใช่ไหมว่าหนึ่งมันเหมือนอยู่อนุบาล
เนี่ยใช่น้อง
ถ่ายเลย
ผมอุตส่าห์จำกะว่าเทคเดียวผ่าน
โอ้
แต่โอกาสนั้นมันหลุดลอยไปแล้ว ก็หลายเทค
ฝนตกฝนตกฝนตกโทษทีนะโทษทีนะ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้
ไม่ได้กันมา ไอตอนประโยคที่เราพูดเรื่องนี้ฮะผมว่าเราไม่ค่อยเห็นภาพด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่คือลูกชายตาย จริงๆรู้สึกว่าเรื่องนี้ใหญ่มากสำหรับเขาแบบอย่าทำเป็นโง่ได้ไหมเหมือนเรากำลังด่าเขาว่ามึง อย่ามาพูดเรื่องนี้ในครอบครัวนะเพราะนี่คือเรื่อง sensitive มากสำหรับครอบครัวเราคือลูกชายเราตายไปคนหนึ่งในหัวคือเรา happy settle down กับที่นู่นแล้วอะกับเมืองนั้นแล้วแล้วแบบเรา happy แล้วเราสามารถแบบวันหยุดเลิกเรียนเราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนได้แล้ว happy ทุกอย่างแล้วอยู่ดีแม่กูลากกูเฉยต้องมาเป็นตัวร้ายที่นี่รู้บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยนะเว้ย
มันแบบเหมือนอึดอัดมากกว่าแบบ เราจะทำยังไงไม่รู้ควรจะแบบ ทำอะไรดีต่อไป
ลองแทนค่าเป็นชีวิตเราดูก็ได้ผมว่ามันน่าจะ connect ได้เหมือนกันกับความรู้สึกว่าเราเสียลูก
Action
เจนเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะนี่แกมีปัญหาอะไรอีกเนี่ยแกรู้ไหมกว่าพวกฉันจะเอาแกเข้าที่นี่ได้เนี่ยมันลำบากขนาดไหน
แล้วใครใช้ให้เรียกกลับมาวะ ใครใช้ให้เรียกกลับมา เรียกกลับมาทำไม ถ้าแมนไม่ตายอะ คงเป็นหนูใช่ไหมแม่ ที่ต้องตายอยู่ที่โน่นอะ
ก็ฉันอยากให้แกกลับมาอยู่แล้วนี่ไง
แม่จะส่งหนูไปทำไม ตอนแรกมันก็ดีอยู่แล้วอะแม่
ฉันคิดผิดไงฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิด นี่คนเป็นแม่ผิดไม่ได้เลยหรือไงฮะ
ครับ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 
ต้องเอนะครับ
ยก กลับมาเวียนใหม่
ไหวไหม
เริ่ม
ไหว
ให้น้องเข้าไปแล้วพ่อให้เข้า
ดูตาหนูสิ
เราได้เล่นกับน้องเหนิงเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยน่ารักค่ะรู้สึกดีใจมากรู้สึกว่าสมควรที่จะเป็นแม่ลูกกันหน้าไปในโทนเดียวกันดีใจที่มีโอกาสได้รู้จักได้ทำงานด้วยกันแล้วก็ขอให้น้องโตขึ้นโตขึ้นนะคะทั้งสวยขึ้นทั้งเก่งขึ้นแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้จะเป็น FC นะคะ
เหนิงเล่นเป็นไงบ้างครับพี่ปิงวันนี้
ต้องบอกว่าปีนี้อ่อนแอมาก sensitive มากแต่นิดเดียวก็ร้องไห้ ไม่อยากให้ร้องก็ร้องร้องเลยนะ ตอนนั้นซีร้องไห้เลยเร็วมาก ไปกดปุ่ม
แปลกไหมที่เวลามาเล่นเป็นเจแล้วแบบมันไม่เหมือนเหนิงเลย
ก็ตอนช่วงแรกก็จะแปลกๆแต่รู้สึกว่า ชินแล้วมันเป็นเรื่องร้ายแรงมากเลยค่ะพี่ที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในซีรีส์เราเป็นล้วนเป็นเรื่องร้ายแรงทั้งสิ้นหนูรู้สึกว่า หนูพัฒนา skill ด้านความชั่วร้ายขึ้นเยอะมากๆเลย เจนค่ะ